นี่คือต้นอะโวคาโด ที่ผมจะเอามาปลูกในภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช สวัสดีครับสำหรับเช้านี้ผมก็ได้ปลูกต้นอะโวคาโดเพื่อเป็นที่ระลึกในการขึ้นปีใหม่ ว่าปีนี้เริ่มต้น ด้วยการปลูกต้นไม้เพื่อจะได้จำเอาไว้ว่าต้นไม้ต้นนี้ปลูกเมื่อวันที่2ของการขึ้นปีใหม่ ซึ่งต้นไม้ที่ผมปลูกนี้นะครับก็คือต้นอะโวคาโด ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าได้ผลหรือไม่ก่อนหน้านี้คือแฟนผมซื้อมากินแล้วก็ได้เอาเมล็ดมาเพาะพันธุ์เอาไว้ครับก็ได้เป็นต้น เพราะว่าต้นสูงประมาณสัก1 ฟุตก็เอามาปลูก ซึ่งจะได้ผลหรือไม่ครับ สำหรับการปลูกในพื้นที่ภาคใต้ จะเป็นลูกหรือไม่ ซึ่งผมก็ ทดลองดูครับเพาะเอาไว้แล้วก็ปลูกในพื้นที่ภาคใต้ว่าจะได้ผลหรือไม่ จะเป็นลูกหรือไม่จะออกผลหรือไม่จะออกผลเมื่ออายุกี่ปี เมื่อต้นสูงเท่าไหร่ถึงจะได้ผล ก็มาคอยดูกันครับ สำหรับหลายคนละครับ หลายคนคิดว่าจะได้ผลหรือไม่ ต้นอะโวคาโดมาปลูกในพื้นที่ภาคใต้ ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนครับ มาดูกันครับว่าจะได้ผลหรือไม่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนครับ